โอ้ยหวัดดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ความลืมความหลง ปิดกดวิดีโอแม่ ต่อจ้า ต่อภาคสองพี่น้อง ก็มาพ้อเห็ด ต่อจากพ่อใหญ่ว่าหั่นล่ะพี่น้องเบิ่ง ลืมหน้าลืมหลงลืมหลัง สิกดอันไปกดปิดวิดีโอพี่น้อง <laughs> ยายเป็นประจำนี่ จิตประจำยาย กดวิดีโอเป็นวิดีโอสั้นซ้ำ เบิ่งเห็ดเหม็นพี่น้อง เหม็นอีหลีเด้เหม็นจนปวดหัว มื้อนั้นยายเฮ็ดไข่สองไข่เนาะ บัดนี้มาเห็นบ่ พ้ออีกแล้วจ้า เบิ่งพี่น้อง ส่ำใดส่ำหนึ่งบ่เห็นเลยป๊าดโธ่เบิ่ง กำลังกินแซ่บๆ ใบตองปกเพิ่นพี่น้องเบิ่งเห็นบ่ ห่างบ่พี่น้องระยะ พูนอันนั้น ใบตองปกดีๆเลยพี่น้องเบิ่งนี่ใบตองปกเพิ่น สองดอก ถ้าใบตองหนาๆ เพิ่นสิขายาวอยู่ ถ้ามีหมดสีเขียวเนาะพี่น้องสูงๆ หันไปหันอีก เห็นบ่มือยายนี่ ป๊าดปัวพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเห็นมือยายนี่เอาบ่ พุ่นน่ะพุ่นน่ะหันไป เห็นบ่พี่น้องเพื่อ อยู่ใต้ฮ่มไม้เด้ พูดหมองหมุนไปอีก หมุนไปอีกเห็นบ่พี่น้อง นั่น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  เห็นบ่นี่ ดอกใหญ่ๆ เห็นบ่พี่น้อง ดอกขาใหญ่ขายาว เสียดายกิบบ่หันเด้เป็นกิบสั้น นี่พี่น้องอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยอุ้ยอันนี้ก็แม่น นั่น อยู่ใกล้ๆกันมาหันน่ะพี่น้องอันนี้ก็แม่น สามดอก เสียบ่เมื่อวานยายก็มานี่เด้พี่น้อง เก็บเห็ดมันปูไปไว้บ่ได้พี่น้อง บ่ เพิ่นดีอยู่เห็นบ่เพิ่นดีอยู่ เก็บเห็ดอันคันตะเลนเหลืองพี่น้องอู้เบิ่ง ปาดเบิ่งพุ่นน่ะ ว่าสิเอาป้าพี่น้องเบิ่งไปเดี๋ยวไปเบิ่งเห็ด เหลืองเห็นเห็ดเหลืองพอดี เก็บเห็ดเหลืองเดี๋ยวก็เห็ดเผิ่งออกพี่น้องเห็ดเผิ่งใหญ่เดี๋ยวก็ออก ทยอยออกจ้า เบิ่ง เหลืองอลาม ปาดโธ่ นี่ดอกหนึ่ง เดี๋ยวเห็ดเผิ้งก็ทยอยออกพี่น้อง เบิ่งเห็ดอันคันตะเลน เห็ดคันตะเลนก่อน ยายกำลังระวังเดียง กดผิดกดถูกพี่น้อง <laughs> พี่น้อง เห็นแบบนี้ก็ตื่นเต้นนี่เนาะพี่น้อง เบิ่ง ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆ ตื่นเต้นจังเลย เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง อุ้ย เนาะ อันพุ้นก็แม่นนี่พี่น้อง ยายสิเอาให้เบิ่ง นั่นๆ เห็นบ่ นั่น ปาดโธ่ พุ้นน่ะ เบิ่ง เก็บไปเก็บมา เดี๋ยวก็เห็ดเผิ้งออกพี่น้อง เก็บรอเห็ดเผิ้ง อันนี้ไข่เพิ่นหลายอยู่ เอาปกไว้นี่ เก็บไปเก็บมา ย่างไปย่างมา เห็ดเผิ้งก็เริ่มหลายขึ้นพี่น้อง บ่ฮู้จักฮอดมุมกล้องยาย <laughs> เก็บเห็ดเหลืองนี่ต้องไปช้าๆ เด้พี่น้อง เบิ่ง ส่ำใดส่ำหนึ่งบ่เห็นนี่ ซั่นสิแล่นเก็บ แล่นเก็บบ่ได้เห็ดเหลือง เห็ดมันปู ต้องไปช้าๆ ตีงคิงคอยเคลื่อนไปจั่งซี้ มันบ่แม่นคือเห็ดอันเผิ้งเนาะ นี่แดดแจ่มใส อยู่ติดขี้ดิน บ่มีใบไม้ เพิ่นก็สิเตี้ยๆ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เห็ด เก็บไปเก็บมาเห็ดเผิ้งสิตั้งเทอเรอทาราอยู่พี่น้อง อีกบ่โดน ประมาณ2 มื้อเห็ดเผิ้งยายว่า เห็ดเผิ้งเห็ดเผิ้ง ตะกร้าเก่าล่ะพี่น้องหมานๆโชคๆหมานๆคือเก่าตะกร้าเก่าพี่น้อง เก็บไปก็ม่วนไปเพลินไปพี่น้อง ย่างเลาะย่างออกกำลังกายไป เอ้าว่าแม่นเหลียวเห็นเห็ดบ่แม่นตัวนี้ <laughs> ตาลาย <laughs> ขาอ้วนๆพี่น้อง งามๆ กำลังพอกินแซ่บ ย่างเก็บเห็ดอันไปเห็ดเหลืองไปเก็บเห็ดเหลืองมา เห็ดเผิ้งก็สิเริ่มทยอยออกแต่ละดอกสองดอก บ่โดนเด้พี่น้องมื้อสองมื้อนี่ล่ะ แต่ยายก็เห็นดอกสองดอกอยู่เห็ดเผิ้งพี่น้อง ย่างต่อเฮา หมุนกล้องไปเบิ่งอันนั้นพี่น้อง เพิ่นอยู่หม้องบ่มีใบไม้เพิ่นก็เตี้ยๆเนาะเห็ดพี่น้อง พ่อแม่กันตัดเห็ดจังว่าแล้วๆไปสิกดปิด บ่ได้เปิดกล้องโอ้ย เบิ่งลืมเปิดกล้องพี่น้อง เห็นเห็ดอยู่นี่ล่ะหลาย3-4ดอก ย่างไปย่างมาเห็ดเผิ้งก็เริ่มออกพี่น้อง มื้อสองมื้อนี่ล่ะ เบิ่งได้หลายแล้ว เบิ่งพี่น้อง <laughs> ลืมเปิดตะกล้อง เห็ดงามๆบ่หั่น นั่นดอกนึง มีแต่ขาใหญ่ๆเริ่มงามแล้ว พูนหมุนขึ้นอีกหมุนไปพูนขึ้นอีก เห็นบ่ ถ้าไปไวก็เหยียบคือว่าล่ะพี่น้อง อีกบ่โดนมื้อสองมื้อพี่น้อง เห็ดเผิ้ง ซั่นเห็ดเผิ้งออกสิเป็นจั่งซี้บ่น้อ น้อกล้อง <laughs> จะพยายามเด้อพี่น้อง เอาไปเอามาสิได้หลายดอก เห็นบ่ น้อยๆ ไข่เห็ด เบิ่งพี่น้อง เป็นอึมครึมอีกบุมื้อนี้ ขาใหญ่ๆ เนาะ เป็นจั่งใดเนาะกล้องนี่เนาะ ขาใหญ่ๆ ขาใหญ่ๆ ขายาวยายพุ้นน่ะ เบิ่ง เรื่องเออเฮออยู่ ไปพี่น้อง กลับไปใกล้ๆ หม่องเก่า อากาศเป็นอึมครึมอีกแล้วพี่น้องเบิ่ง อยู่ใกล้ๆ หม่องเก่าแต่กี้ล่ะ เทิงเหยียบเห็ด <laughs> เหยียบเห็ดแหม ก็เป็นตาเหยียบตั๊วพี่น้องเบิ่ง ส่ำใดส่ำหนึ่งบ่เห็นแหม ยายก็ว่ายายไปช้าอยู่เด้ <laughs> เฮ้ย ก็ว่าเจ้าของไปช้าอยู่ เดี๋ยวมาเรียงเออเฮออยู่ มีดอกเดียวบ่ท่า ได้หลายแล้วพี่น้องเห็นบ่ หลายแล้ว อันนี้เห็ด อันนี้ยายสิเอาลองเอา บอกยายแน่ นี่กินได้ ยายสิเอาไปต้มพี่น้อง ยายสิเอาไปต้มแช่ไว้ ถ้าพิจารณาทีหลังนะ แช่ไว้รวมกันไว้หลายๆ โอ้ พี่น้อง ดอกใหญ่ๆ แม่นแบตเตอรี่ยายสิเบิดบ่ ยายก็สิขอจบคลิปส่ำนี้เนาะพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่จ้า บางทีอาจจะมาด้วยเห็ดเผิ้ง หวัดดีจ้า ขอบคุณสุผู้สุคนพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า พ้อกันคลิปใหม่จ้า บ๊ายบาย